ทีเด็ดเลยก็คือตรงนี้ล้อแม็กตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
VENOM นะครับตัวนี้เป็น Super จี ที
ใช่ครับ คอนเซปต์เขาจะไม่เหมือนใครนะครับ เป็น Centerlock นะครับ แบบนี้นะครับ สไตล์พวกรถแข่ง
อ่า
อ่ะ พวกรถ จี ที พวกในสนามเห็นปะ
รถ จี ที เอฟ วัน
ใช่ครับ บรรทุกมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
จริงๆวันงานเนี่ยผมเห็นเหมือนพี่กิตเอามอไซค์ไปด้วยปะ
ใช่ มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เอามอไซค์ไปด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานของพี่กิตที่ปัจจุบันเนี่ยขายดีมาก
ใช่ครับผม
คันนี้ไฮไลท์อยู่ที่อะไรอยู่ที่ว่าเป็นรถเคอรี่
เคอรี่
ทำไมถึงเอารถเคอรี่มาทำพี่กิต
เคอรี่มันถูกอ่ะ
ราคาเท่าไหร่
จริงๆเราซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
คันนี้โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์อะไรยังไงพี่
Volkswagen Golf เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง
จากที่แรกมันคือ
Volk Golf
โฟล์กก๊อฟมันก็ดูเท่ดูอลังการอยู่แล้ว
มันแต่เนี้ยลูกค้าแบบว่าอยากให้รถ Volk Golf ของตัวเองคันนี้เป็น Porsche
อันนี้เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ Carrera Classic
โอ้ แล้วก็รถคันที่ตะกี้เราเกริ่นไปคร่าวๆว่าพี่กิตกำลังจะขาย
ครับ หกแสนห้า ครับ
หกแสนห้าหมื่น
ใช่ครับผม
สวัสดีครับผม M RodzingThailand ครับสำหรับวันนี้ครับเราพาเพื่อนมาดูรถคัสตอมกันอีกแล้วนะครับถึงที่กิจเลสซิ่งเลยต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยก็สร้างชื่อในเรื่องของรถคัสตอมมาเยอะนะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ห่างหายกับการพาเพื่อนมาดูรถคัสตอมไปนานมากวันนี้ผมตามเขามาเพราะว่าเห็นว่าพี่เขากำลังทำรถคันนี้อยู่แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเราไปงานที่เทอร์มินอลพระรามสามมาเจอรถรีโวพี่กิตครับที่ใส่ล้อ VENOM Super GT ไปนะครับแล้วก็บอกกับพี่กิตไว้ว่าเดี๋ยวเรามาเจาะลง YouTube กันนะครับวันนี้เราเลยมาหาพี่กิตแล้วก็มาเจอกับคันนี้เดี๋ยวเราไปหาพี่กิตกันดีกว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหทำรถคัสตอมก็เยอะแล้วก็มีรถสร้างชื่อเยอะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่กิตกันดีกว่าว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับโอเคไปสวัสดีครับพี่กิต
สวัสดีครับ
นี่พี่กิตเลสซิ่งนั่นเอง
ผมครับ
นี่พี่กิตคันนี้โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์อะไรยังไงพี่
Volkswagen Golf เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง
จากที่แรกมันคือ
Volk Golf
โฟล์กก๊อฟมันก็ดูเท่ดูอลังการอยู่แล้ว
มันใช่ครับ มันก็มันเป็นรถที่แบบสี่ประตูเนาะ
อ่าแต่มันคือสิบประตู
ใช่ แต่เนี้ยลูกค้าแบบว่าอยากให้รถ Volk Golf ของตัวเองคันนี้เป็น Porsche
อันนี้เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ Carrera Classic
โห แล้วเราใช้อะไรที่เป็นโฟล์กก๊อฟบางทีในคันนี้
นี่ครับ พื้นมันหมดเลยครับ พื้นทั้งหมดเนี่ยเป็นโฟล์กกอล์ฟหมดเลยนะฮะ เห็นไหมยันคัสซีด้านหน้าก็เป็นโฟล์กกอล์ฟหมดเลยครับ
เหมือนง่ายๆคือเหมือนเราเอาเอาเอาพื้นพื้นของตัวรถ
คือ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วปกติเครื่องมันวางหน้าวางหลัง
เครื่องปกติวางหน้าครับ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนย้ายตำแหน่งการวางเครื่องด้วย
ใช่ครับวางอยู่ด้านหลังเป็นเครื่องเคยี่
อื
อ่ะเราวางเคยี่ให้ลูกค้าเลย
ม มีมาแค่อย่างเดียว
ครับ
ก็คือมีมาแค่รถโฟล์กอฟ
ใช่ครับ
ส่วน body ตัวนี้ล่ะ
บอดี้ตัวนี้ลูกค้าไม่มีมา เราก็หาให้ครับ หาให้
อันนี้คือ body แท้ๆของตัว เก้าหนึ่งหนึ่งไหมพี่
ใช่ครับผม อันนี้เป็นบอดี้ไฟเบอร์
อ๋อเป็นไฟเบอร์
ใช่ครับผม บอดี้ไฟเบอร์ อันนี้เราซื้อมานะแต่แค่เราเอาแต่ประตูประตูแท้
ครับ
เนี่ย
อ่าประตูเฮ้ยแต่เข้าง่ายมากเลยนะ
อ่าตรงรุ่นครับ
นี่ นี่ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าประตูเข้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แสดงว่ามิติมันได้แน่นอน
ใช่ครับผม
มันไม่มีผิดเพี้ยนถูกไหมประตูมันเข้าง่ายแน่ๆแล้วอ๋อแต่อันนี้คือไฟเบอร์หมดเลย
ครับ ใช่ คือ คือเราจะบอกไปก่อนว่า ประตูของแท้ กระจกแท้ เข้าเข้ากับนี้ได้เลย เพราะว่าเราลองมาแล้ว
อ๋อ
ครับ นั่นแหละแต่อันเนี้ยมีแค่ไฟเบอร์แค่ชิ้นนี้ครับ
ครับหลังคาไฟเบอร์
หลังคาไฟเบอร์ครับ แล้วก็ดามเหล็กด้านในครับ
โหคืออันเนี้ยเราได้เห็นถึงความแข็งแรงได้เห็นถึงโครงสร้างที่พี่กิตต้องต้องดูขึ้นมาว่าอันไหนที่เราจะต้องเสริมเข้าไป
ใช่ครับผม
นะครับและตัวเครื่องอันนี้พี่กิตเป็นคนวาง
ใช่ครับวางเองครับ เครื่องก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่องเคยี่พี่ก็เลยไปเฮียงกงเลย
วางเองเลย ครับ
ไปซื้อเครื่องเคยี่มาให้ลูกค้า เราทำคานใหม่ นี่นะครับ แต่จุดยึดอะรถโฟล์กับรถปอร์เช่เนี่ย คือคนเขียนแบบหรือว่าบริษัทมันคือบริษัทเดียวกัน
อืม
ก็คือจุดจุดที่เราจะวางเครื่องเนี่ย มันมีจุดที่แข็งแรงอยู่แล้วอะ
อืม
ครับคือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ย สร้างคัสซีจุดวางเครื่องขึ้นมาใหม่เนี่ย เราสามารถขันน็อตเข้ากับของเดิมได้เลย ส่วน body เนี่ยโฟล์กอล์ฟมันจะยาวกว่าปอร์เช่
ครับ
มันจะยาวกว่ากัน สิบห้า เซนนะครับ เราก็ย่น เราย่น body ก่อน เนี่ยเราเชื่อม
อันนี้เหรอ
อ่า นี่คือเราย่น เราย่นให้ body มันมันเข้ากับไฟเบอร์ชุดนี้
ให้มิติมันได้ในเรื่องของตัวด้านหน้าประตูอะไรต่างๆแล้วเครื่องก็จะวางตำแหน่งนี้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ คือคือตำแหน่งวางเครื่องคือเราเสร็จแล้วนะตอนเนี้ย
ครับก็คือคันนี้เป็นรถขับหลัง
ใช่ครับ เป็นขับหลัง
ด้วยความที่พี่กิตเองอ่ะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำโครงสร้างมาจากตัวแลมโบ
ใช่ครับผม
ให้ดูความแข็งแรงเนี่ย
ครับ
ให้ดู รอยต่อต่างๆเนี่ยมีการ
แต่
service ได้
ใช่ครับผมใช่
ที่เขาจะทำเป็นชิ้นให้มันสามารถถอดออกจากกันได้
ใช่ เวลาเสียมันจะซ่อมง่าย
อ่า
เป็นการผิดพลาดมาจากลัมโบ
ครับอีกนานไหมพี่กว่าจะเสร็จ
อันนี้ก็จริงๆเราก็น่าจะอีกไม่นานเท่าไหร่ครับ แต่ช่วงนี้เราแบบเราไม่ค่อยได้ทำต่อเนื่องเพราะเราไม่ว่างไง
โหงานลูกค้าเยอะมาก
ใช่ เรามาทำแท้งมาทำอะไรด้วย
อ่าเพราะตอนนี้พี่กิตก็โอ้โหลุยแท้งเต็มตัว
ใช่ครับ
ทำงานช่วงล่างขายล้อแม็ก
ครับ
ใช่ไหมมีงาน service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆคือทำครบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นลักษณะเหมือนตัวโรงงานแหละ
ใช่ครับ
ที่พี่ทำงาน custom
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีในส่วนของตัวงาน custom ที่ตอนนี้พี่กิตกำลังทำอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่บอกว่าจะขายรีโวใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รีโวยกสูงเผื่อใครอยากซื้อรีโวยกสูงลุยๆโหดๆเดี๋ยวไปดูหน้าตารีโวกันไป
ครับ ครับ
นี่แล้วฝั่งนี้เป็นอีกหนึ่งโซนของพี่กิตนะครับฝั่งนี้เป็นโซนรถโชว์รถจอด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ฝั่งนู้นโซนทำงาน
ใช่ครับผม
นะครับนี่แล้วก็คันนี้ก็คือรถรีโวที่พี่กิตเอาไปโชว์ในงาน Fast Function
ใช่ครับผม
สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ
คันนี้ไฮไลท์อยู่ที่อะไรอยู่ที่ว่าเป็นรถเคอรี่
เคอรี่ ใช่ครับผม
ทำไมถึงเอารถเคอรี่มาทำพี่กิต
เคอรี่มันถูกอ่ะ
ราคาเท่าไหร่
จริงๆเราซื้ออยู่ที่เจ็ จ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่มันมีค่าอะไรอีก หกพัน ไม่รู้
อืม
มันเลยเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับคันนี้
ก็ยังไม่ข้ามแปดหมื่น
ใช่ครับผม
เป็นรถรีโว่หัวเดี่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับผม ปีสิบแปด
สภาพทีแรกก็คือมีสติกเกอร์เคอรี่
ใช่ครับ
สีส้มมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
อุ้ยแปดหมื่นน่ะ
ใช่ครับ
ได้รถสภาพสวยๆเลย
ใช่ครับผม
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่พี่ตอนได้มาทีแรก
เก้าหมื่น ครับ
เลขไมล์เก้าหมื่น
ใช่ครับผม
เออที่ผมแอบดูห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว ห้องเครื่องก็ยังสภาพแบบสวยๆ ยังแบบยังใหม่อยู่เลย
ใช่ครับผม
คันนี้ก็เลยเอามาแต่งเลย
ใช่ครับ
นี
คันนี้แปลงหน้าแล้ว
่
จริงๆมาปีสิบแปด เรามาเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ เปลี่ยนกระจัง เปลี่ยนกันชนครับผม
ก็คือเป็นตัวใหม่เป็นตัว Z Edition ตัวใหม่
ใช่ครับผม
นี่โคมหน้าเป็นโคมดำใส่ลิ้นด้วย
ใช่ใส่ลิ้นด้วยครับ
อันนี้เป็นลิ้นของที่ไหนพี่
อ่า อันนี้เราซื้อมาจากอู่ เค พี แต่ด้านข้างนี่เป็นของ Civic นะ
ด้านข้างหมายถึง
ก็คือ
อ๋อ สเกิร์ตเหรอ
ใช่จริงๆสเกิร์ตรอบคันของตัวตอนเดียวมันไม่มีอยู่แล้ว ถึงเคยเห็นมันจะเป็นอีกทรงหนึ่ง
ใช่
มันจะไม่ใช่อย่างนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นของ Civic ครับผม
อ๋อ เอ้าแล้วพี่มาใส่มันพอดีได้ยังไง
ก็คือ
<laughs>
เอาซิเอาสเกิร์ตสองชุด
ครับ
มาตัดให้เหลือชุดเดียว
เอาสเกิร์ตอ่ะง่ายๆ
อ่ะ
ก็ชุดหน้า
อ่ะชุดหน้า
มันทรงนี้อยู่แล้ว
อ่ะมาทรงนี้อยู่แล้ว เราก็ตัดให้ถึงนั้น
อ่า
อ่ะ แล้วก็
อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง
อันนี้อีกชุดหนึ่ง
ซุ้มล้ออย่างเงี้ยพี่
มันพอดีกันเลยครับ
ของ Civic เหรอ
ใช่ครับ Civic เอฟ ดี ครับผม
อ๋อ พอดีเลย
ครับ ใช่ครับ
อ่า เพราะจริงๆแล้วอ่ะ Civic อ่ะ มันก็จะเป็นชิ้นเดียวยาวๆ
ใช่ครับผม
แต่ในชิ้นเดียวของมันอ่ะ มันอาจจะน่าจะมาสักแค่แค่นี้
ใช่ครับ
สั้นไปก็ไม่ถึงไม่พอ
ใช่อะ
ก็เลยต้องซื้อมาสองชุด
ใช่ อ่าซื้อมาสองชุดแต่ซื้อมือสองมานะ
อ่า ครับ
ซื้อมือสองมาแบบในสภาพที่แบบสีไม่สวยอะไรประมาณเนี้ย ซื้อมา
เข้ากันเลยนะ เนี่ยให้ดู
เข้าปะ
อ่ะ แล้วพี่เขามีแบบว่าขอบแดงด้านล่าง
อ่าครับผม
ข้างหน้า ทีแรกผมนึกว่ามันคือชุดเดียวกันเออ
คนละชุดเห็นไหม แต่มันเข้ากันใช่ไหม
โอ้โห ไอเดียโคตรดี
ที่มันสวยอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
สติกเกอร์ด้วย
อืม
คันนี้จริงๆนะพี่ไปทำสีดำมา
ทีแรกใช่ไหม
แต่ที่สีเขียวเนี่ยเป็นสติกเกอร์นะ จากร้านท็อปสติกเกอร์ระยองเป็นสปอนเซอร์ให้
อ๋อ
อ่า นี่ครับ
แล้วทำลวดลายมาสวย ผมชอบตรงข้างหน้าตรงที่ว่าลิ้นกับตัวคางอ่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้นเดียวกัน
ครับ
มันเลยไม่ได้รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสองชิ้นแยกกัน
ครับ
เออ มันดูดูแบบว่าเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันมาเออ
นี่ฮะ
เนี่ยเผื่อใครอยากที่จะแต่งหน้าแบบเป็นตรงนี้อะไรอย่างงี้ นี่ครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือตรงนี้ ล้อแม็กตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
Venom นะครับ ตัวนี้เป็น Super จี ที
ใช่ครับ คอนเซปต์เขาจะไม่เหมือนใครนะครับ เป็น Centerlock นะครับ แบบนี้นะครับ สไตล์พวกรถแข่ง
อ่า
อ่ะ พวกรถ จี ที พวกในสนามเห็นปะ
รถ จี ที เอฟ วัน
ใช่ครับ
พวกแบบถ้าเป็น Porsche ก็เป็นพวก Porsche ตัวแบบตัวรถแข่งเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าหน้าตานี่คือมันคือเป็น
เนี่ยฮะ
Centerlock นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่เราไปเจอกันเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะมีคนถามผมเข้ามาเยอะมาก
อ่ะ ครับ
แล้วพอเป็น Centerlock อย่างเงี้ย ถอดล้อทำยังไง
อ่าครับ
มีน็อตล้อไหม เพราะว่าทุกคนยังเข้าใจว่ามันคือ
ครับ
Centerlock จริงๆ
ใช่ครับผม
ตัว Centerlock จริงๆอะครับ ที่เราเห็นสีแดงๆเนี้ย มันคือตัวเฟือง
ใช่ครับ ครับ
เพื่อบิดเข้าไปล็อก
ใช่ครับผม
แล้วมันใช้น็อตตัวเดียวก็คือน็อตตัวนี้
ใช่ครับผม
แต่จริงๆแล้วอ่ะอันนี้มันเป็นแค่ดีไซน์เฉยๆ
ใช่ครับผม
อ่าที่เลนโซ่เนี่ยเขาพยายามดีไซน์ออกมาให้มันเหมือนรถแข่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวล้อตัวนี้นอกเหนือจากที่มันเหมือนรถแข่งก็คือในเรื่องของตัว Centerlock ตรงนี้แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ก็คือในเรื่องของน้ำหนัก
ใช่ครับ
ความเบาการออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ย
ครับ
แบบสามารถใช้กับรถแข่งได้เลย
ใช่ครับผม
ตัวล้อตัวนี้เป็นล้อที่ใช้เทคโนโลยี Lightech Plus
ใช่ครับผม
นะครับเป็นการหล่อขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็บีบอัดออกมาให้ล้อเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรง
ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่อันนี้ก็คือเป็นตัว วี เอ็น เค วี เอ็น เค จะเป็นห้าก้านคู่ทำไมพี่กิตถึงเลือกเป็นตัวนี้พี่
ผมมองว่าตัวนี้มันมีกลิ่นไอในยุค เก้าสิบ นิดๆ แล้วแบบสปอร์ตด้วยครับ
อืม
ผมก็เลยชอบครับ
ครับ เนาะแล้วก้านมันเป็นแบบเป็นก้านคู่ห้าก้านคู่
ใช่ครับ
แล้วพอใส่เบรกเสร็จปุ๊บมันโชว์เบรกได้แบบเต็มๆ
ใช่ แล้วเบรกเนก้านี่ผมชอบมากเลยรู้ป่ะ
อืม
ผมชอบความเรียว
นี่สังเกตว่าพอมันใส่เสร็จกับล้อสิบแปด
ใช่
ไม่ติดท้องล้อด้วย
ไม่ติดท้องแล้วแบบ
ครับ
ผมว่าสวยลงตัว
อืม
นี่นะครับก็
แล้วทำเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย
ใช่ครับผม
<laughs> อันนี้ก็คือลงตัวพอดีเป๊ะมาก
ครับ
นะครับใครที่อยากที่จะใส่ล้อตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาอีกเรื่องนึงก็คือการที่เขาหลบเบรก
ครับ
อย่างใครจะใส่เบรกพวกหก pot นะครับก็สามารถใส่กับล้อตัวนี้ได้เลยออกแบบมาแบบ
ครับ
racing เลย
ใช่ครับผม
นะครับสำหรับรถแข่งใส่ได้รถบ้านที่อยากที่จะแต่งซิ่งตัว VENOM Super GT ตัวนี้แบบตอบโจทย์มากอย่างที่บอกไปว่าลายมีให้เลือกสองลายนะครับก็คือลายเนี้ยที่เป็นห้าก้านคู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับอีกลายนึงเนี่ยก็คือเป็นตัวหกก้านตัวหกก้านก็ดูแบบจริงๆมันก็ดูแข็งแรงดูบึกบึนนะพี่นะ
ใช่ ครับใช่ครับ
แต่ด้วยความที่รถเราเป็นกระบะใส่แบบนี้ก็ดูเท่
ใช่ครับอ่า
แล้วในเรื่องของตัวทรงพี่อันเนี้ยมีการทำอะไรกับทรงรถไหม
อ่า เป็นโช้คหน้าเป็นโช้คเดิม
ครับ
ใส่สตัดโหลดนิ้วครึ่ง
อ่า
ครับ
แล้วข้างหลังพี่
ข้างหลังน่ารู้สึกว่าจะโหลดประมาณ สี่ห้า นิ้วนี่แหละ วันนั้นก็รีบด้วย
อืม
ไม่ได้ดู แต่ไม่ได้เว้าคัสซีนะ เว้าเพลา
เว้าเบา
ใช่ครับผม
อ่าจริงๆคนเล่นรีโวจะรู้กันดีว่าถ้าโหลดขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่เว้า
ใช่ครับ กระแทก
มันนั่ง
ใช่ใช่
มันกระแทกแรง
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือมีการเว้าเพลา
ใช่ครับผม
จริงๆต้องบอกก่อนว่ารถเราใช้งานเอง
ใช่ครับผม
ไม่ได้บรรทุกหนักทำได้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการแต่งรถมันมีหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวคนจะมาดราม่าเฮ้ยเว้าเพลามันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ขึ้นอยู่กับการใช้งานอย่างคันนี้พี่กิตใช้ขนของด้วยไหม
ใช้ขนของด้วย
ทำอะไรบ้างขนอะไรบ้างส่วนใหญ่
อย่างเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งขนถังลม หกสิบ ใบไปส่งลูกค้าที่มหาชัยมา
ถังลมหกสิบใบ
ใช่ครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
มันก็หนักอยู่นะ
ก็เท่ากับบรรทุกได้
บรรทุกได้
ขนของได้จริง
ใช่ ผมว่าน่าจะมี เจ็ดแปดร้อย โลน่าจะได้อยู่
อืม
ครับ เจ็ดแปดร้อย โลน่าจะได้
เนาะก็ยังขนของใช้งานได้จริงนะ
ครับ ใช่ครับผม
แต่ก็อย่างที่บอกถ้าใครกลัวก็ไม่ต้องแต่ง
ใช่ แล้วผมยังบรรทุกมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ เห็นปะ
<laughs> นี่ด้านหลังจริงๆวันงานเนี่ยผมเห็นเหมือนพี่กิตเอามอไซค์ไปด้วยปะ
เนี่ย ใช่ มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เอามอไซค์ไปด้วย
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานของพี่กิตที่ปัจจุบันเนี่ยขายดีมาก
ใช่ครับผม
ก็คือถาดสำหรับบรรทุกมอไซค์
ใช่ จริงๆมีสองถาด
ครับ
พอดีเมื่อวานไม่ทัน ลูกค้ามาหน้าร้านแล้วถาดขึ้นมันหมด ลูกค้าบอกเอาที่รถก็ได้ ก็เลยหายไปถาดหนึ่ง
คือต้องบอกงี้ วันนี้พี่กิตกำลังฮิตกำลังฮอตทั้งเรื่องงานแท้งทั้งเรื่องงานต่างๆบางอย่างในร้านน่ะหรือว่าของที่พี่กิตมีก็ต้องโยกก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ทำไม่ทันแต่บางทีลูกค้าเข้าใจบอกว่าพี่พอดีถาดขึ้นผมหมดนะ
อ่า เออ ครับ
ผมมีในรถผมได้ไหม ผมเพิ่งใส่ไปงานรถซิ่งขึ้นตึกรอบเดียวเอง
อืม
เนี่ย
ลูกค้าโอเคแล้วก็
ลูกค้าก็โอเค
แล้วราคา
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้ง
อันนี้คือกี่ถาด
คือสองถาดมันจะมีถาด อันนี้ถาดสำหรับใส่รถ
ครับ
เนี่ยเวลาเราอธิบายอย่างนี้ก่อน อีกถาดหนึ่งมันจะอยู่ด้านข้าง เพื่อจะเป็นสะพานมาเกาะตรงนี้ มันจะเป็นสะพาน
อ๋อ
แล้วก็ขับรถขึ้นมา พอขับรถขึ้นมาปั๊บ แล้วก็ แล้วก็พอล้อมันชนนี่ปุ๊บ ปึ้ง ล้อมันจะดันนี่ มันก็จะล็อกล้ออยู่ตรงนี้
อ่าอันนี้ก็จะล็อกไว้สะพานเนี่ยก็คือมาเก็บ
อ่า สะพานก็มาเก็บข้างๆตรงนี้ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้มันเชื่อมต่อกันกับชัดซี
อ่า อันนี้ขันน็อตเข้าครับผม
อ๋อ
ครับ ไม่มีการเชื่อม ขันน็อตเข้าทุกจุด
เวลาจะถอดออกก็คือถอดออกได้เลย
ใช่ ก็ถอดน็อตสามตัวแล้วดึงออกได้เลยง่ายๆ
แล้วก็จะมีนี่มีระบบไฟ
ใช่ครับ
อ่ะด้านหลังอันนี้ก็จะเชื่อมต่อเราก็จะมีการทำปลั๊กไว้ให้
ครับ ใช่ครับ จะมีปลั๊กอยู่ด้านล่างครับผม ครับ
ครับเฮ้ยตอนนี้กำลังฮิตนะเพราะว่าคนกำลังออกเที่ยวเยอะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็เรียกว่าฤดูการท่องเที่ยวแล้วกันเพราะว่ามันช่วงหน้าหนาวด้วย
ใช่ครับ
นะครับคนก็ไปเที่ยวแล้วบางทีพอไปเที่ยวบางทีเอารถยนต์ไป
อ่า
ใกล้ๆอยากจะขี่แบบมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆมันก็ต้องไปหาใช่ป่ะเอารถไปเอง
ใช่ใช่ใช่ บางคนมี Fortuner เนี่ยมันเอ็มเนี่ยมี
ครับ
Fortuner แล้วแบบว่าอยากเอามอไซค์ไปด้วย
มีรถอะไรที่ใส่ไม่ได้บ้างจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วใส่ได้ทุกรุ่นนะ ผมใส่ก็มี Nissan March มี เอช อาร์ วี ที่ขึ้นได้นะ
ครับ
มันขึ้นได้ทุกรุ่นอ่ะ
เราเราก็ไปหาจุดเชื่อมต่อให้
ครับ ใช่ แล้วอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนว่า
อ่า
บาง บาง บางทีแบบว่ารถอ่ะ มัน รถมอไซค์มันหนักกว่ารถมันก็ขึ้นยากนิดนึง
อืม
อ่ะ อย่าง Fortuner เนี่ยขึ้น X-Max Forza ขึ้นได้สบาย
ครับ
แต่อย่างเอารถเก๋งมาขึ้น X-Max Forza เนี่ย ช่วงล่างต้องดีหน่อย
อ๋อ ใช่ไหมเพราะไม่งั้นมันจะมีแรงกดถ้าสปริงโช้คเดิมเนี่ยมันก็จะยุบเยอะ
ใช่ ใช่
หน้ามันจะลอยคุมรถยาก
ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความ balance ความสมดุลจริงๆอ่ะลูกค้าต้องไปใช้วิจารณญาณในการเอารถขึ้น
ใช่ ต้องดูก่อนว่ารถมอไซค์ของลูกค้ารุ่นไหน
อ่า
มันจะเหมาะกับรถที่เราขึ้นหรือเปล่า
เนาะงานนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบไหมพี่เลือกได้ไหม
อ่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรา เราให้ลูกค้าเลือกสีได้
ครับ
ครับ แต่ตอนนี้เรา เรามาทำตัวใหม่เป็นดำหัวแดง
คือถ้าเป็นสีเยอะๆมันจะเบื่อง่าย
ใช่
มันอาจจะไม่เข้ากับรถหรือว่ารถคันมอเตอร์ไซค์อาจจะเปลี่ยนสี
ใช่ใช่
แต่ถ้าอย่างเงี้ยจบเลย
ใช่จบเลย
ตัวล้อก็เหมือนกันเหมือนอย่างที่พี่กิตบอกว่าพอสีถ้ามันฉูดฉาดเกินไป
ครับ ครับ
สมมติคนเมื่อก่อนอยากได้สีแปลกๆเนาะสีม่วง
ครับ ครับ
สีชมพูคัตตอมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอเวลาบางทีไปเบียดไปชนเคมก็ยาก
ครับ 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 ใช่
แล้วก็สีพอถึงเวลาเราเปลี่ยนสีรถหรือว่าบางทีมันเบื่อแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ต้องกลับมาสูงสุดคืนสู่สามัญ
ใช่ครับผม
ล้อพี่กิตเลยเลือกเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ครับผม ผมเลือกสีดำเลย
นะครับ อย่างตัว Venom Super จี ที ตัวนี้จะมีให้เลือกก็คือเป็นสีดำแล้วก็มีตัวหนังสือสีแดง
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ มีสีขาวตัวหนังสือสีแดง
ใช่ครับ
มีสีบรอนซ์ตัวหนังสือสีดำ
ใช่ครับ
นะครับ ก็มีให้เลือกแบบที่มันดูเท่ๆดูแบบลุคมันจะดูเรียบๆอ่าแต่มันดูดูแรงดูซิ่ง
ใช่ครับผม จริงๆแล้วอ่ะมันสไตล์ซูเปอร์คาร์นะ
ใช่
เห็นปะ
อืม
อ่า
คือดูยังไงก็ดูรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันมันใช่หรือเปล่า
อ่า
อ่าแต่จริงๆแล้วเวลาถอดเข้าถอดออกอ่ะหรือว่าเวลา service อ่ะก็ไม่ยากเพราะว่าล้อตัวเนี้ยเวลา service เนี่ยก็แค่ขันตรงนี้ออก
ใช่ครับ
ถอดน็อตสองตัว
ใช่ครับ
ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นน็อตล้อปกติ
ใช่ครับ
นะครับเพื่อให้เรา service ได้แล้วก็ตัวเลนโซ่เองเนี่ยเขาจะมีน็อตล้อพิเศษของเขามาให้
ใช่ครับผม
นะครับเพื่อให้ใส่กันกับตัวฝาตัวนี้ได้
ใช่ครับ
น็อตล้อธรรมดาใส่กับฝาตัวนี้ไม่ได้ครับต้องใส่น็อตล้อของเลนโซ่แล้วก็จะมีแถมจุ๊บลมสีแดงมาให้แบบนี้
ไม่ได้ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่ก็จะเป็นล้อเท่ๆอีกหนึ่งตัวใครที่แบบอยากแต่งรถแนวสปอร์ตนะครับแล้วก็อยากใช้ performance เต็มๆแต่งบงแต่งเบรกได้ล้อเบาด้วยตัวล้อ
ครับ ครับ
Venom Super จี ที ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยโอ้ข้างในก็ทำด้วย
ข้างในทำด้วยครับ
นี่เปลี่ยนเบาะ
เปลี่ยนเบาะหนึ่งคู่
ใส่ roll bar
ใส่ roll bar ใส่เปลี่ยนพวงมาลัย
อ่า
พ่นอุปกรณ์ตรงเนี้ยปกปกติแล้วถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นสีสีเงินป่ะสีบอลอ่ะ
ครับ สีบรอนซ์ใช่
นี่พี่ก็เลยเอา roll bar สีขาว อันนี้ก็เลยพ่นสีขาวเลย
อ๋ออันนี้ทำสีเองเหรอ
ใช่ครับทำสีเอง
อ๋อนี่
สีกระป๋องนะ
<laughs> สีกระป๋องธรรมดาเหรอนี่มีนี่ด้วยกรอบแอร์
<laughs> ใช่สีกระป๋องธรรมดาไพเล็กอ่ะ ใช่กรอบแอร์ แล้วก็เอ็มเห็นไหมเก๊กลางอ่ะ ปกติแล้วตอนเดียวจะไม่มีใช่ป่ะ
อ่าเพราะเบาะมันจะยาวถูกปะ
อ่าใช่
ครับ
วันนี้เราก็มีเก๊กลาง เพราะเราของสี่ประตูมาใส่
อ๋อเออมันก็ดูดีพรีเมียมขึ้นมาเพราะว่ามีที่เท้าแขน
นี่นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีเก๊ะสวยงามเพราะไม่งั้นมันจะโล่งๆธรรมดาเออมันจะเห็นคันเกียร์เลยถูกปะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อ่านี่เป็นไงเนรมิตใหม่จากรถเคอรี่
นี่ครับ ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็รถคันที่ตะกี้เราเกริ่นไปคร่าวๆว่าพี่กิตกำลังจะขาย
ครับ ใช่ครับ
เป็น Hilux Revo ตัวสูงเลย
ใช่ครับผม
นะครับพี่กิตขายเท่าไหร่นะ
หกแสนห้าครับ
หกแสนห้า
ใช่ครับผม
โอ้ยแต่ผมเห็นถึงความอลังการมันคือเป็นรถที่แบบอลังการสูงวางคานมาเรียบร้อย
ใช่ครับผมโซ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าหกแสนห้าใครอยากได้เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้ารีโวพี่กิตหน้าตาไงไป
อ่ะ ใช่ครับ ครับผม
คือคันนี้รีโว
ใช่
ตอนนั้นยังไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หน้านี้
ใช่ อันนี้เพิ่งแปลงหน้ามาใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งแปลงมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอันนี้ครับ
หน้านี้เป็นหน้า จี อาร์ Sport
ครับหน้า จี อาร์ Sport ครับ
นะครับแล้วก็โหด้วยรถด้วยทรงมันเป็นทรงที่มันเป็นทรง wide body อยู่แล้ว
ใช่ครับ
พี่ขยายฐานล้อใช้ล้อกว้างอยู่แล้วแล้วก็เป็น
ครับวางคาน
วางคานมา
ครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ หน้าหลัง ดิฟล็อก
โอ้โห
นี่ครับ
คือพร้อมลุยอ่ะจริงๆพร้อมลุย
ใช่ครับ
มี rack หลังคา
ครับ มี
มีตัวดึง rack
มีตัวอันนี้กันกิ่งไม้
อ่ากันกิ่งไม้ไปในตัวด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อทำคอกด้านหลังด้วย
ใช่ครับ มีข้องด้านหลังด้วยครับ
กระจกมองข้างก็เป็นแบบที่ขยายฐานออกมาข้างล่างข้างๆประเด็นคือไฮไลท์ก็คือในเรื่องของตัวลูกกระบะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกเป็นกระบะ
สามขอครับ
สามขอ
อ่าเป็น กระบะสามขอก็จะเป็นพวกดูไบป่ะอ่าเป็นรถต่าง
รถส่งนอก
อ่ารถส่งเมืองนอก
ครับปกติรถที่มีขออ่ะมันจะมีแค่เฉพาะหัวเดี่ยว
ครับ ใช่ครับ
หัวเดี่ยวก็จะมีสี่ขอที่เป็นช่วงสั้น
ใช่
ถ้าเป็นหัวเดี่ยวธรรมดาจะเป็นห้าขอ
ใช่ครับ
แต่เนี้ยจะเหลือสามขอเพราะเป็นสี่ประตู
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับอ๋อนี่ก็คือยกกระบะมาเลยไม่ได้ตัดต่อดัดแปลง
อ่าอันนี้ตัดต่อ
อ๋อ
ตัดต่อก็คือเสียลูกกระบะตอนเดียวลูกหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะเอาตะขอมัน
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
แต่ประเด็นคือเราจะได้โป่งที่มันเป็นโป่งกว้าง
ใช่ใช่ใช่โป่งนี้ใช้ของเดิม
ครับ
เราเอาแค่ขอบบน
อ๋อนี่ตัวตัวล็อก
อ่าใช้แค่ตะขออย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนฝาท้ายใหม่ นี่ฮะ เห็นไหม
อ๋อเอาอันนี้เข้ามาใช้ใช่
อ่า อันนี้เขามาใช้เนี่ยตะขอมาใช้อืมอืม
อืม แต่ข้างในดูไม่ออกเลยข้างในคือยังใส่ liner เหมือนเดิม
อ่า ครับผม
เพราะมิติด้านในเราไม่ได้ยุ่งถูกไหมพี่
ใช่ครับ ข้างในไม่ได้ยุ่งเลย เอาแค่ขอบมันอย่างเดียว
ใส่กันได้เลย
ใส่กันได้เลย เอาแค่ตะขออย่างเดียว
สูงมากอะยกประมาณกี่กี่นิ้วพี่
ยกแปดนิ้ว หนุนหัวเก๋งสองนิ้ว
ยกด้วย
หนุนด้วย
แล้วก็หนุนหัวเก่งให้มันทรงมันสูงขึ้นไปอีก
ใช่ ใช่ใช่
สูงมาก
เออ
หัวอยู่ขอบกระบะสูงมาก
เนี่ย เออหัวหัว ขนาดพี่สูงร้อยเจ็ดสิบนะเอ็มสูงเท่าไหร่
ครับ ประมาณกันใกล้ๆกัน
เนี่ยดูดิ ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
แล้วก็ไอ้ความเท่ของมันก็คือเนี่ย
ครับ
ผมว่างานสร้างที่เป็นงานคอกพี่อะเท่มากเคยทำให้ลูกค้ายังตรงนี้
ยังยัง
อ๋อนี่เพิ่งทำรถเราคันแรกเลย
ใช่ทำรถเราเอง จริงๆแล้วต่างประเทศมีแบบเอ็มเคยไหม มันสามารถเอาไฟออกมาเก็บของได้ด้วย
ใช่ที่ผมออกมาที่มันสไลด์ออกมาถูกไหมเป็นรางสไลด์
แต่ เออแต่เราแต่เรายังคิดอยู่ <laughs> เราก็มองหลายรอบเลยมันออกได้ไงวะ
ใช่ป่ะ
เออ
จริงๆในเนี้ยมันกลวงถูกป่ะ
ใช่
มันเป็นมันเป็นช่องว่าง
ใช่
ก็ต้องออกแบบดีไซน์ขึ้นมาเป็นลิ้นชักอะ
เออ ใช่ใช่เราเห็นอยู่ นี่ข้างบนสามารถวางเต็นท์ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่มีตำแหน่งให้แล้วเห็นไหม
วางเต็นท์ อ๋อนี่เจาะรูไว้เรียบร้อย
อ่าพี่เจาะรูถ้ามีคานเราก็วางเต็นท์ได้เลยด้านบน
ครับ
วางคานบนปุ๊บแล้วก็วางเต็นท์ได้เลย
ครับ
เนี่ยข้างบนนี้นะครับ
เผื่อใครยังไม่รู้จริงๆแล้วเบื้องหลังของพี่กิตทุกวันนี้เนี่ยก็คือทำงานเหล็กพี่กิตมีเครื่องพับเครื่องดัดเครื่องตัดเครื่องเจาะ
ครับ ใช่ครับ
ที่เป็นงานเหล็กอันเนี้ยพี่กิตสร้างเองได้เลย
ทำเอง ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็สามารถทำเป็นชิ้นงานได้สมมุติว่าใครอยากที่จะสั่งทำ
ครับ
เป็น product เป็นชิ้นงานเนี่ยอย่างเงี้ย rack หลังคาเห็นปะที่อยู่บนหลังคาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถสั่งพี่กิตทำได้
ใช่ครับครับ
อันอันนี้คือท่อไอเสีย
ถ้อยเสียครับ
อันนี้คืองานที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ทำเองครับ
แล้วอย่างอย่างตรงฝั่งนี้ก็คือเป็นในส่วนของกันร้อนเหรอพี่ใช่ปะ
ใช่กันร้อนครับผม
ก็คือเวลาใครมาอาจจะพลาดไปโดนก็อุ่นๆไม่ไม่ร้อนไม่ไหม้
โดน ไม่ร้อน อ่า อันนี้ไม่ร้อน เนี่ยแล้วผมก็ทำเนี่ยแผ่นปิดกระจกเห็นไหมนั่นน่ะ
ละ มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนประตูใหญ่ขึ้นเลยนะ
อ่า
เพราะที่แรกมันจะเป็นเชฟแบบโค้งลงมาอย่างนี้
ใช่ครับ
พอได้ตรงนี้ปิดปุ๊บมันเหมือนแบบกระจกมันใหญ่แล้วเหมือนประตูใหญ่ขึ้นอันนี้เราสร้างหมดเลยไอ้ตัวยึดของตัวดึงสลิงพี่ก็สร้าง
ใช่ สร้างขึ้นมา สร้างครับ ขอแค่บอกมาเดี๋ยวจัดให้ครับ
คนไม่ค่อยรู้คนนึกว่าพี่กิตทำเฉพาะรถซิ่งอย่างเดียว
อ๋อ นี่ตอนนี้เราก็หลักๆเลยมาทำแท้งสามร้อย อันนี้คือแบรนด์เราหมดเลยนะ นี่รวมด้วยบาร์หน้าเลยดีกว่า จริงๆเป็นชื่อเรานี่แหละ แต่สปอตไลท์มันบังอยู่
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ย
อืม
บาร์กันชนหน้าเป็นของเรากิจเรซซิ่ง
ตั้งแต่ชิ้นนี้เลยถูกไหม
ใช่ เนี่ย เนี่ย ก็คือเนี่ย ถอดน็อตอย่างนี้ใส่ได้เลย
ยึดกับอันนี้คือของเดิมเขา
ใช่ครับผม ยึดของเดิมแล้วก็
อืมเฮ้ยเท่นะ
แล้วก็มีกันแท้ง
ครับ
อันนี้กันกระแทกอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ สุดปลายเกียร์เลย แล้วก็มี rack หลังคา บาร์สปอตไลท์อ่ะ
rack หลังคาก็คือเป็นชิ้นจนไปถึงด้านข้างแล้วมีบันได อันนี้คือของพี่หมดเลย
ใช่มีบันไดด้วยก็เป็นแบรนด์ Kitracing หมดเลยครับผม
มีกันลื่นด้วยเห็นไหม
ใช่ครับผม
อันนี้คือกันลื่นแบบว่าเวลาเราขึ้นไปเหยียบจริงๆและอันนี้คือต้องเจาะยึดกับตัวรถ
ใช่ใช่ ไม่เจาะครับอันนี้เป็นแม่เหล็กดูดครับทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้หมดต้องมีแม่เหล็กดูดใช่ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นแม่เหล็กก็คือมันก็จะไปดูดกับตัวถังได้เลย
แปะ ใช่ครับผมด้านบนก็จะยึดกับแหลกหลังคาตอนนี้เราก็มีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ใส่กับรถคันนี้ก็จะมีครอบเบรกด้วย
ครับ อ่า
ครอบเบรกเราทำอยู่อันนี้เราก็ทำเองนะครับ
เสาอากาศ
ใช่ครับผม
ถ้าอันไหนยังไม่มี
ครับ
แล้วมี reference แบบว่าอยากให้พี่ทำ
ครับ
เอาแบบมาได้
ใช่ครับได้
เดี๋ยวเราคิดให้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ
นี่สินค้าขายดีผมอันนี้เลยน่าจะมีประมาณสามร้อยคู่แล้วนะ
โอ้โห
เนี่ยอันเนี้ย
ฮะ
ผมขายคู่ละเก้าร้อยเนี่ยบางแดดก็ประมาณนี้แล้วก็มีบาร์อันนี้เราทำมาใหม่นะครับเป็นบาร์ยึดสปอตไลท์อันนี้คือ
อ๋อจริงๆทีแรกอ่ะมันมันสุดแค่นี้
ใช่ครับผม
ถูกไหมอันนี้คือต่อมาเป็นบาร์สปอตไลท์ด้านหน้า
ใช่ใช่อันนี้สำหรับลูกค้าที่จะเพิ่มเติม
ไอตัว rack หลังคาพี่ก็คือมันสามารถรองรับน้ำหนักได้อันนี้ใส่เต็นท์เต็นท์นี่ก็ต้องมีแปดสิบถึงร้อยโลแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าจากสายซิ่ง
ครับ ครับ
มากลายเป็นสายลุยไปแล้ว
ใช่ครับผมใช่
นะครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดใครอยากจะทำแบรนด์มาให้พี่กิตทำให้ได้ไหม
ได้ครับผม
ก็สร้างแบรนด์ได้
อันไปดูไหมคันนู้นคันนู้นคันนู้นเป็นแบรนด์ของตัวเอง
ครับ
คันสีขาวอยู่ในร้านอ่ะ
ของลูกค้าเหรอ
ใช่ของลูกค้า
อ๋อลูกค้ามาให้ทำแบรนด์ก็คือเป็นแบรนด์ของลูกค้า
ใช่ลูกค้าอยู่กลุ่ม Downtown
ครับ
Downtown คือขับฮาร์เลย์
อื
บอกว่าผมอยากได้คำว่า
ม
Downtown พี่
อ่ะเป็นแบรนด์ดาวทาวไปเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ ใช่ครับ ครับเขาอยู่แก๊งฮาร์เลย์ไง
ครับ
Downtown ทุกอย่างเป็น Downtown หมดเลย
พอเป็นสีขาว
รวม
clean ๆอย่างนี้ก็ดูมาเฟียอีกแบบนะ
เดี๋ยวให้ดูเนี่ยที่เอาไว้วางแก้วเวลาเปิดมาจะ side window มันจะอยู่ตรงนี้มันก็จะมันจะยึดกับแต่เนี้ยเหลือขามันครับ
อ่า เฮ้ยผมไม่คิดว่าแบบว่าเราสามารถฉลุลายได้ขนาดนี้เลยมันละเอียดมากเลยนะ
เดี๋ยวพี่นั่งเขียนอยู่สองวันนะปวดหัวจะตาย
<laughs>
<laughs> สองวันนะคิดดูดินั่ง
อันนี้แล้วเดี๋ยวพอเวลาที่บอกวางแก้วมันจะทำยังไง
แล้วก็เปิดนี้ออกมาเดี๋ยวอันนี้สลิงไม่ได้ใส่มันจะเปิดมาปุ๊บมันก็จะวางแก้ว
อ๋อก็เป็นวางอย่างนี้
ใช่
อ๋อสมมุติถ้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะครับ
เปิดมามันก็เป็นเหมือนเป็นโต๊ะออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเท่คือร้านเราอะรถแท้งเข้ามาเนี่ยอยากได้แบรนด์ไหนก็บอกพี่ได้
อ่ะ ใช่ครับ
เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าได้หมดแล้วผมชอบไอเดียเล็กๆน้อยๆของพี่กิตส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี้ยพี่กิตทำเองลงลงลงรถอะไรต่างๆ
ครับ นี่สามสามอาทิตย์เนี่ยผมทำเองนะเนี่ยกับลูกน้องเนี่ย
ในการสร้างอ่ะ
ก็พี่ย้ายมาทุนก็
ครับ
คือทุนเหลือน้อยเราก็ได้เหล็กที่ที่อ่าของเดิมที่เรารื้อจากบางปะอินมา
ของเดิม ครับ
บวกกับเราซื้อเหล็กมาอีกนิดหน่อยเราก็เนี่ยมาสร้างเอง
นี่คือแบบว่าด้วยความที่แบบเหมือนเราเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เนาะ
ครับ
แล้วพอถึงเวลาอะไรที่เราทำเองได้เราก็ทำนี่มาดูอันนี้
ครับ
ผมชอบผมแอบเห็นไอเดียเล็กๆคืออันนี้มันเหมือนประตูเนี่ยมันเข้าอย่างนี้ก็ได้ก็จริง
อ่ะ
สไลด์ได้ด้วยถูกไหมมันสไลด์ได้ป่ะเป็นรางป่ะผมแอบเห็นล้อ
อ่ะ เอารู้ได้ไง <laughs> ใช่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 
<laughs> คืออันนี้มันสามารถเปิดได้อีก
มันเปิดได้
เนี่ยมันเป็นรางประตูอ่ะ
มันมันเปิดได้
อันนี้ทำไว้เพื่ออะไรเผื่อเอารถเข้าไปจอดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือเราจะเอารถแท้งอะเข้ามาทำข้างในให้มัน
อ๋อเรียบร้อยสะอาดอ่า
ใช่แต่ตอนนี้เราเรากำลังแบบค่อยๆทำไป
นี่อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นใครทำนะแล้วก็โครงสร้างหลักๆส่วนใหญ่ของพี่กิตอะใช้เป็นเหล็กผมว่าด้วยจากประสบการณ์แน่เลย
ครับ ครับ แล้ว ก็เดี๋ยวพี่อย่างที่พี่บอกพี่จะทำเหมือนเป็นห้องจอดรถให้หมดเลยใช่แต่จะค่อยๆทำเพราะตังค์มีน้อยช่วงนี้
ยาวไปเลย โอ้โหแต่ค่อยๆทำก็ด้วยความที่น้อยแต่ค่อยๆสร้างไปได้อะทำไปได้ทีละนิดทีหน่อย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่อยๆสร้างทีละนิดนิดหน่อยอ่ะอย่างตอนนี้เราก็มี
ครับ
ที่ทำก็จะมีคันนี้แล้วก็มีคันนี้วางเครื่อง ดีแม็ก
พี่กิตก็จะระวังเครื่องด้วย
อันนี้เสร็จแล้วพี่วางเสร็จแล้ว
โหทำไมทำหลายอย่างจัง
คือคันนี้เราต้องบอกก่อนว่าลูกค้าลูกค้าลากมาจากจังหวัดตราดจริงๆแล้วเขาว่าซ่อมเครื่องเดิมไม่จบเขาก็เลยบอกถามผมว่าวางเครื่องได้ไหมผมบอกวางได้แต่มันก็มีปัญหาเรื่องนี้อีกแหละเนี่ยตอนนี้
เรื่องอะไร
เหมือนว่าเครื่อง ดีแม็ก แต่เกียร์มันเป็นเกียร์ของจิ๊บอยู่ไง
อ๋อเกียร์เดิม
ใช่แล้วคันนี้ไมค์เข็มกับดิจิตอลน่ะมันต้องเป็น แคน bus เพื่อจะไปเปิดต้องเขียนกล่องใหม่
อ๋อแต่เครื่องทำได้แล้วสตาร์ทติดแล้วแต่เรือนไมล์มันยังไม่ลิงก์กัน
ตอนนี้เขียนกล่องอยู่ สตาร์ทติดแล้ว อ่าใช่เรือนไมล์ไม่ลิงก์
อืม มีเทอร์โบเทอร์โบมาครบหมดแล้วอ๋อนี่พี่
มีพร้อมเลยครับเทอร์โบเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย
เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่พี่แบบนี้
อันนี้ผมคิดลูกค้าอยู่ที่สองแสนจบที่สองแสนพอลูกค้าบอกว่าตอนแรกจะเบิกเครื่องเขาบอกห้าแสนกว่า
เบิกใหม่ของ ดีแม็ก นะ
ของจิ๊บเลยอ่ะครับเขาก็บอกว่าพอรถเป็นปีสองพันยี่สิบ
อ๋อ ครับ
บอกห้าแสนกว่า
แต่เดี๋ยวอย่างว่าแหละอย่างจิ๊บมันก็ไม่ว่าซ่อมทั่วไปได้ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้เราก็หาซ่อมทั่วไปได้ทีนี้ก็เข้าตามอู่รถซิ่งอู่ธรรมดาได้เลย
อืมใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมนั่นแหละ
นะครับนี่ก็หลากหลายรูปแบบมากและทั้งหมดนี้ครับคือกิจเรซซิ่งนั่นเองนะครับก็ได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วในเรื่องของงาน custom เนี่ยโหพี่กิจถนัดนะและลูกค้าก็ให้ความสนใจให้การตอบรับมาเยอะมาก
ครับ ครับผม
จนวันนี้มีแบรนด์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ rack ที่แบบออกแนวพรีเมียมออกแนวลุยการแต่งที่เป็นลักษณะของ
ครับ
racing หรือว่ารถซิ่งเนี่ย
ครับ
พี่กิจก็ยังไม่ทิ้งใครสนใจนะครับอยากจะติดตั้ง rack อยากจะตกแต่งรถนะครับก็สามารถติดต่อที่พี่กิจได้เลย
ครับ ได้เลยครับผม
สามารถติดตามพี่กิจช่องทางไหนได้บ้าง
นี่เลยครับผม
นี่นะครับ
อ่า
Facebook กิจเรซซิ่ง
ใช่ครับผม
นะครับติดตามได้เลยมีคอนเทนต์มาหลากหลายแล้วก็มีการอัปเดตงานให้ดูตลอดเวลา
ใช่ครับ
มีช่องทาง YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ
ช่อง YouTube ก็ เค อาร์ Thailand ครับ
เข้าไปติดตามพี่กิจได้ทุกช่องทางเลยส่วนสำหรับใครอยากได้ล้อเท่ๆล้อที่เป็นสไตล์ racing นะโดยที่ดุมกลางเนี่ยออกแบบให้เหมือนรถแข่งเลยเป็น Centerlock ก็ติดตามในส่วนของตัวล้อ Venom ได้ล้อ Venom ตัวนี้ก็จำไว้เลยนะครับชื่อของเขาคือ
ใช่ครับ
Super จี ที มีให้เลือกสองลาย
ใช่ครับ
อ่าลายแรกก็คือลายที่พี่กิจใส่อยู่
ใช่ครับผม
นะครับเป็น วี เอ็น เค ส่วนอีกอันนึง
ใช่ครับ
วี เอ็น ที อยู่หลังพี่กิจเลยนี่เสื้อตัวนี้
ใช่ครับ แบบนี้เลย
เห็นไหมลายหกก้านเท่ๆก็สามารถเข้าติดตามได้ในทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ของ Venom ก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับล้อแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Racing ด้วยเพราะว่า Venom เนี่ยเขามีทีมแข่งของเขาเองด้วยก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมกับพี่กิตขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ